สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบเก้าเก้านะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับในเวลาสี่ทุ่มนะครับ ก็มาดึกหน่อยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะ ก็จะพูดคุยถึงเรื่อง ถึงเรื่อง แนวต้านนะครับ ซึ่ง ก็มาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผม เพิ่งลงการบ้านในห้องเทรดเสร็จนะครับ แล้วก็ รีบมาวิเคราะห์ให้เลยนะครับ แต่ก็ ในมุมนี้นะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแถวแสนกว่าขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ามันอาจจะมี retest อีกรอบนึงก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็จะพูดคุยถึงเรื่องเรื่องเหรียญทัมมี่ด้วยนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็จะพูด ศัพท์แปลกๆนะครับ เพราะว่า เฟซบุ๊กนะครับ ระบบมันเล่นงานผมนะครับนะเมื่อวานก็ลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะ มันอุ้มคลิปผมไปแล้วรอบหนึ่งนะ ผมไปกู้คืนมาได้นะ ก็เหมือนกับว่าเราไปแนะนำอะไรแบบโดยตรงเกินไปนะครับ มันทำให้ ระบบนะ เอ ไอ มันจับเนาะ ก็เป็นในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ ระบบ เอ ไอ นะครับ มัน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 ค้านเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะมันจะไปออกแนวมุมมองของการ ตุ๋นไปเจ๊งอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลงศัพท์แปลกๆนะ บางทีก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ก็สำหรับ Bitcoin นะครับ ก็อยู่ในหน้า Wake Off นะครับ Wake Off ที่ไม่มี ยู เอ ที ดี นะ ก็เป็นฉบับแก้ไขนะครับ ในตอนนี้นะ ก็ เราอยู่ใน เส้นเส้นเทรนจิตวิทยานะครับ คือมัน เส้นนี้นะครับ ถ้า ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ มันก็เป็นเครื่องมือทางโหราศาสตร์นะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ว่า เวลาที่มันไม่ทะลุเส้นนะครับ มันก็จะลงต่อนะครับ แต่ถ้ามันทะลุเส้นเมื่อไหร่ มันก็จะเปลี่ยนคำพยากรณ์นะครับเนาะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนฟิโบนัชชีก็จะเป็น มุมมองของการคำนวณคณิตศาสตร์นะครับเนาะก็เป็นหลักศาสตร์ของ การคำนวณนะครับนะส่วน pattern นะครับเนี่ยอย่างที่ผมพูดคุยไปหน้าเพจนะครับ ก็เป็นมุมมองของการกาวนะครับเนาะก็เป็นจิตประสาทนะครับที่เราสามารถจินตนาการไปเองนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับมโนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เพื่อ ตอบสนองความคิดของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์สุดนะน่าจะเป็นฟิโบนะครับนะลองมาก็เป็นเทรนจิตวิทยาที่เหลือก็เป็น pattern เนาะแล้วก็สถิติพวกอ่า indicator ต่างๆนะครับเนาะก็วันนี้นะครับราคามันก็ จะบอกว่าผันผวนไหมมันก็ไม่ผันผวนนะครับ นะมันก็ยังขึ้นลงอยู่แถว เก้าหมื่นหกพัน นะถึง เก้าหมื่นเก้าพัน เลยนะก็ผันผวนอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนะ เอส แอล น่าเอาอยู่ นะครับก็มีเหรียญทำเนี่ยแหละปั๊มนะครับปั๊มนะในช่วงที่ผมเห็นนะเดี๋ยวไปคุยกันท้ายคลิปเหรียญทำนะครับเข้ามาที่ Bitcoin นะครับ เหรียญส้มนะครับปลาส้มนะ เอฟ ซี ทักมานะว่าเราควรเรียกมันว่าปลาส้มมันจะได้ไม่มีความเสี่ยงในการโดน แบนตลาดนะครับเนาะเหรียญปลาส้มเนี่ยนะครับตอนนี้มันขึ้นมา test เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมก็รอดูอยู่นะครับซึ่งถ้ามันจะรีบขึ้นมา test เส้น downtrend ตรงนี้เพื่อ breakout ออกไปมันก็ดูน่าเกลียดไปมั้ง นะมันรีบอะไรขนาดนั้นใช่ไหมมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่มันก็ไม่แน่นะแต่ว่าตราบใดที่มันยังอยู่ต่ำกว่าเอาเมื่อวานหนึ่งเมื่อวานหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหมก็ตรงเป็นเส้นอ่า เอ็ม เอ พอดีนะครับวันนี้ก็น่าจะอยู่อยู่แถวอ่าน่าจะโดนกดอยู่แถวแถวหนึ่งแสนห้าร้อย นะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูในพวกในเรื่องของ อ่า liquidation ต่างๆนะครับว่าอ่ามันสอดคล้องกันไหมนะครับ ก็ อ่า เมื่อช่วงอ่า เมื่อกี้นะที่ผมทำ ทำในห้องเทรดก็คืออ่ามันมีจุดล้างอยู่แค่สองจุดนะครับก็จะอยู่ในโซน หกหมื่น หกหมื่น หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน จุดจุด long ใหญ่นะครับนะก็เป็นสภาพคล่องของ long นะที่ถ้าลงมาก็โดนล้าง long นะส่วน short เนี่ยจะอยู่แถวแถว เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย จนถึง เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับซึ่งตอนนี้นะครับตอนนี้นะมันขึ้นมาแถวๆนี้ละแถวแถว เก้าหมื่นเก้าพัน ละนะครับก็คือขึ้นมาล้างในจุดที่ผมคาดการไว้ในห้องเทรดนะครับก็พอมันขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นการเช็คต้านนะครับนะถือว่าเป็นการเช็คต้านไปนะครับเช็คต้านเมื่อกี้ก็ คุยกันละว่ามีโอกาสนะครับไต่มาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะประมาณสองทุ่มกว่า ช้านะ วิธีการนะครับสำหรับมุมมองของ การขึ้นมาทดสอบอะไรนะ เขาเรียกว่าการขึ้นมาล้างกันมันไม่ใช่แนวต้านหรอกนะครับ จุดสภาพคล่องส่วนใหญ่อยู่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าล้าง เก้าหมื่นเก้าพัน ได้อาจจะเลยเถิดประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย เราไม่ต้องทำอะไรรอมันล้างแถวแถว เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วมัน รวบกินลงมาแถวแถว เก้าหมื่นเก้าพัน อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นจุดตัดลงนะครับก็จะเป็นจุดไหลลงน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างล่างมันโล่งๆจนถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราดูนะครับเกิน เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับมีอะไรนะ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย เกิน เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย มันก็ไม่มีอะไรมันก็หนาๆอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับอีกทีนึงก็นู่นเลยแสนกว่านั่นก็คือมันเบรกไปละแต่ถ้ามันไม่เบรกเนี่ยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะเป็นโอ้เนี่ยมันลงมาเลยเนี่ยนะครับก็คือมันน่าจะสุดที่ เก้าหมื่นเก้าพัน เนาะเดี๋ยวมาทดสอบแนวรับแล้วกัน แนวรับเนี่ยมัน test เก้าหมื่นเก้า ผมไม่ทันหรอกนะ เราคุยกันอยู่มันก็ test อยู่นั่นน่ะนะครับเนี่ยเก้าเก้าแล้วก็ลงต่อ ก็เอาเป็นว่าผมวิเคราะห์ไปแล้วกันเนาะนะครับ ก็จุดหลุดแล้วกันนะเอาเป็นว่าเราไปตั้งดูจุดหลุดนะครับตอนนี้มันทิ้งไส้อยู่แถวๆ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ใช่ไส้หรือเปล่า ไม่ใช่ไส้นะครับ เอาไส้นะครับมันทิ้งไส้ไว้แถวๆเก้าหมื่นหกพันสองร้อยในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหลุดต่อไปนะครับ จุดหลุดต่อไปจะเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับสามสิบเอ็ดนะ จะเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันห้าสิบสอง เนี่ยเป็นโซนฟิโบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดหลุด เก้าเก้าสามหนึ่ง เนี่ย เก้าเก้า เอ้ย เก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเอ็ด เนี่ย จะมีโอกาสลงไป test ที่โซนต่ำกว่า support ด้วยซ้ำนะครับรอบนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันมันมันคือตอนนี้อันนี้เป็น low lower low lower low นะครับอันนี้เป็น higher low นะครับแต่ถ้ามันหลุด higher low ลงมาเนี่ยมันทำ lower low ใหม่เนี่ย มันจะอยู่แถวแถว แปดหมื่นเก้าพัน ถึงประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ได้เลยนะซึ่งถ้าดูในเรื่องของสภาพคล่องระดับสอง week นะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อน สภาพคล่องระดับสอง week นะครับ เมื่อกี้ว่าเท่าไหร่นะ แปดหมื่นเจ็ดพัน เนาะประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดหมื่นเจ็ดพัน ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับก็หมดดงนะครับตอนนี้ก็คืออยู่แถวๆอ่าติดต้านประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะแล้วแนวรับเนี่ยคือตรงนี้มันช่องเนี้ยระหว่าง เก้าหมื่นเจ็ดพัน มาจนถึง เก้าหมื่นหกพัน เนี่ยโล่งมากนะครับซึ่งโดนลากกินระดับ สองพัน สองพัน ดอลลาร์นะครับ ถือว่าอันตรายมากถ้าจะดักก็ต้องดัก เก้าหมื่นเก้าพัน ก่อนแล้วก็ เอส แอล ไม่เยอะนะครับ แล้วถ้ามันล้าง เก้าหมื่นหกพัน ได้นี่ก็น่าจะไปทดสอบ เก้าหมื่นสามพัน ก็เป็นแนวรับเนี่ย ถ้าหลุด เก้าหมื่นสามพัน ก็ไม่น่ามีอะไรนะโน่นอ่ะ แปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ สำหรับมุมมองของ Bitcoin ในวันนี้ก็มีแค่แนวต้าน เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ มีความผิดปกตินิดนึงนะไม่ไม่รู้มันไปเจอข่าวอะไรมานะ ดี เอ็กซ์ วาย นะร่วงจาก หนึ่งร้อยเก้า นะมา หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะถือว่าลงแรงมากทำให้ทองเนี่ยดีดเกือบ สองพันเก้าร้อย นะทองเนี่ย มันมันหลายปัจจัยนะสำหรับผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะถ้ามีในเรื่องของ อ่านอกเหนือเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องมันปวดหัวเรื่องนี้ผมไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้น นะครับก็ปล่อยมันลงห่างไปนะครับ ส่วนเราไปตาม bitcoin นะปลาส้มนะครับพูดผิดนะครับเราไปตามปลาส้มดีกว่านะครับเราใจกว่า ก็ อ่าสำหรับปลาส้มมันก็ประมาณนี้นะครับไปไปเหรียญโดโนดัมมั่งนะครับ ก็ อ่าคือแพท pattern เนี้ยถ้าถ้าถ้าให้ผมวางเป็น wave นะ ผมก็มือใหม่ในเรื่อง wave ด้วยนะ ก็ไม่ชำนาญอะไรขนาดนั้นนะครับ คือวันนี้มันปั๊มมาจาก สิบหก ดอลไป ยี่สิบ กว่าดอลนะสำหรับทำนะครับ นะแล้วก็อ่าถ้ามันเป็นในรูปแบบ wave นะครับ ตอนนี้มันเหมือนจะลง wave สองใช่ไหมหนึ่งเล็กลง wave สองอะไรประมาณนี้ แล้วถ้า wave สามแล้วมันจะไปประมาณไหน เพราะว่า Fibo มันไม่ได้มีใช่ไหมแต่ผมทำชุดใหญ่เข้ามาให้นะครับ Fibo wave สามจะอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า ดอลนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น แนวทางการขึ้นของมัน มันก็ไม่ไม่แบบตรงดิ่งขึ้นมาหรอก มันก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทุบรายทางเหมือนกันแหละ แต่มันอยู่ในช่วงที่ altcoin season ยังไม่เกิด ผมเชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังมีอ่ามันยังมีไฟอยู่ ไฟที่ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งกราฟตรงนี้มันเปิดมาที่ สิบ ดอลของ K เค ซี อี เอ็กซ์ เนี่ย แต่ผมไป search มานะ มันก็มี เค ซี อี เอ็กซ์ แบบ เนี่ย มันตัวเดียวกันหรือเปล่านะในตัวเดียวกัน แต่ไอตัวเนี้ยมันเปิดที่ หกจุดหนึ่ง ดอลนะนะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ต่ำกว่า สิบ ดอลอีกนะครับ ผมก็ลองมาจับทำกราฟดูนะ ก็ พอจับทำกราฟแล้วเช็คแนวรับตาม Fibo นะ ผมเช็คแนวรับก่อนนะครับ คือถ้าดูจากฐานใหญ่เนี่ยนะครับ จุดสูงสุดในอนาคตประมาณ หกร้อย กว่าดอลนะสำหรับเหรียญเนี้ยนะ แต่ว่านะครับ ตอนนี้ราคานะครับมันอยู่ในฐานเล็กนะครับ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ หก ดอลสูงสุดจะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลนะครับนะแต่มันขึ้นมาแถวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนทุบนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน Fibo zone นะ แล้วก็พอมันลงมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นแนวรับนะครับ คือในฐาน Fibo นะครับผมใช้อยู่ประมาณนี้ต้องแนะนำก่อนเผื่อคนใหม่มาไม่รู้นะครับ โซน แปดสิบเจ็ดถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์จะเป็นโซนขายนะครับ ส่วนโซน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะเป็นโซน sideway นะครับ ส่วนโซน สามสิบเจ็ด จนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์จะเป็นโซน buy buy long นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งอ่าพอเราดู buy long เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์มีการซื้อนะครับ มีการซื้อขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีการซื้อขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้มุมมองตรงนี้ก็คือไอ้ที่ซื้อขึ้นซื้อขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นทุนในอนาคตแหละ นะมันดอยรอแล้วนะครับ ก็คือยอมดอยดอยระดับ ห้าสิบ ดอลดอยระดับ สามสิบ ดอลรอละเพราะว่าอ่ามันเป็นเหรียญใหม่มันใหม่มากนะครับ มันใหม่มากอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีมันไม่มีอาการในการซื้อขึ้นแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีแบบเนี้ย มันไม่มีแบบเนี้ยนะ ทีเนี้ยมันมีเมื่อกี้แต่มันไม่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 หวือหวาใช่ไหม มันอาจจะลงต่อแล้วแบบเนี้ยมันก็ต้องทำ Fibo ฐานเล็กเข้ามาอีกนะครับ ก็คือฐานเนี้ยนะครับ ไปย่อเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็มาวัดดูว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันทำอะไร สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันทำอะไร มันก็คือในกรอบ sideway ถูกต้องไหมมันกำลังเก็บของนะครับเก็บของนะครับ sideway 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 เพื่อลงต่อหรือขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นเนี่ยแน่นอนมันอยู่ที่ เอ็ม เอ สองร้อย ของหนึ่งชั่วโมง ลงเนี่ย เท่ากับว่า เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัดไปต่อยังไม่จบนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นมุมมองแนวนี้นะครับทีนี้มันอยู่ในฐาน sideway ระหว่าง ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ดอลถึง สิบห้า ดอล สิบห้า ดอลจะเป็นจุดต่ำหรือเปล่า ถ้าถ้าดูจากกรอบกราฟเดิมที่ผมเคยทำกรอบสีม่วงไว้นะ by by อ่า วี พี อะไรประมาณนั้นนะ อ่าถ้าเป็นมุมมองตรงนี้พอผมทำฟิโบฐานมาใหม่ มันอาจจะยังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะครับ นะสิบห้า ดอลอาจจะยังไม่ใช่จุดต่ำสุดถ้าเกิดหลุดขึ้นมานะครับมันจะมีลึกสุดที่ สิบสองถึงเก้า ดอลนะครับก็จะเป็นจุดพรีเมียม นะครับก็จะเป็นจุดพรีเมียมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับพวกนี้นะครับก็ยังถือว่า ถ้า ถ้ามุมมองของการลงทุนนะเหรียญเนี่ยถ้าจะขึ้นในหลักสามร้อย ห้าร้อยในอนาคตนะ เล่นแค่ไม่กี่เหรียญนะครับนะลงทุนแค่นิดเดียวก็ยังกำไรเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป all in นะครับหรือว่าไปเอาทั้งหมดไปลงกับทำนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอก ถ้ามันรักกูเราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแต่ถ้ามันมันรักกูยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องกลับขึ้นมาเพราะมันอยู่ในจุดต่ำนะครับเหรียญมันยังมีค่าตลอดเพราะว่าตลาดคริปโตไม่ไม่ไม่ได้เจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในมุมมองของจุดต่ำเพราะว่าจุดสตาร์ทมัน หกจุดหนึ่ง นะครับแต่เพื่อนๆเคยทักมาบอกผมว่าจุดสตาร์ทมันทุนมันจริงๆเนี่ยมันเล่นกันที่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับแต่ว่าถ้าถ้าหลุด ศูนย์ เอ่อ หกจุดหนึ่ง มันก็หมดแล้วมันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าในมุมมองของการที่มันยังไม่หลุดไงมันก็จะเป็นโอกาส สำหรับมุมมองทำนะ นะครับซึ่ง ในในณตอนนี้นะครับมันก็ยังอยู่ที่มุมมองของขึ้นหนึ่งลงสองอยู่ นะครับไม่รู้ว่าสองจะไปจบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าในมุมมองผมก็ไม่น่าจะต่ำกว่าเก้าดอลลาร์นะ นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็อยู่ในโซน sideway นะครับหรือถ้ามันทะลุ sideway บนได้นะทะลุยี่สิบเอ็ดได้มันก็ไป test ได้แค่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่หรือสามสิบแล้วก็อาจจะลงต่อนะก็มุมมองยอดฮิตของมีมานะที่เราเคยเห็น ปึ๊บ เงี้ย มันก็เล่นเอาจนแบบปวดร้าวอะนะครับนะแล้วค่อยขึ้นเนี่ยประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นทำสำหรับผมยังมี ยังมีโอกาสนะครับซึ่งเราต้องเล่นไซส์บางเข้าไปนะครับแล้วค่อยๆช้อนเอา นะครับไม่ต้อง all in อะไรเลยนะครับ นิดเดียวกำไรในอนาคตมีเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเหรียญหลักสิบนะ อย่าลืมว่าเหรียญหลักสิบนี่วิ่งแรงนะครับเหมือน ที อาร์ บี นะครับ เอ แวกโซ นะครับ อะไรเหรียญที่มันหลักดอนนะครับ หลักดอนสิบอ่ะ หลักสิบดอนนะครับเหรียญอะไรที่เป็นตัวอย่าง บี เอ็น บี นะครับที่มันเป็นหลักสิบมันต้องขึ้นหลักร้อยนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่หลักหน่วยนะครับเออไม่ใช่หน่วยหลักสิบแต่มันมีโอกาสลงหลักหน่วยอยู่นะครับ นะ ก็ เหรียญหลักสิบนะ ก็สำหรับคลิปนี้มาสั้นๆแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับก็แค่รอ bitcoin ลงไปประมาณฐานเก้าอ่า แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะก็มันยังไม่ลงนะมันจะไม่เหมือนวันที่มันเกิด Black Black Monday นะครับอ่ะตอนนี้มันอยู่ในสภาพปกติมันก็จะลงตาม ตามเส้นทางของมันมันค่อยๆลงมันไม่ได้ลงหวือหวานะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ มุมมองนะครับต่างๆก็หลังคลิปนะครับก็จะไปติดตามกันที่หน้าเพจพี่โบเก้าเก้าแล้วกันเนาะนะครับผมก็จะหยุดสิงอยู่แถวหน้าเพจบ้าง ห้องไลน์บ้างนะครับห้องเทรดสำหรับผู้สนับสนุนบ้างนะครับผมอยู่ตลอดเลยนะครับแต่บางครั้งก็ไม่ได้อัปเดตแค่นั้นเอง